ปลาเอียน
เอียนปลาเอียน
ปลาไหล <laughs> ปลาไหลกระถึกปลาเอียนกระถึกพอได้หลายเลย
ปลาไหล ปลาดุก
เอียงนี่ทุก ตามมัน เพื่อนเพื่อนทำไม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีทุกคน เมื่อยขี่เรือเพราะว่าลมแหง <laughs> เป็นได้นายพราน บ่ได้เมื่อยบ่ นี่ทีมงานเจ็ดคนในมื้อนี้
สวัสดี
ไปดี
อย่าไปไปแหง
เฮ็ดผมลาเด้อ
ไปดี
เมื่อยบ่เมื่อยบ่
นักเสือกับบัวแหงเมื่อยอยู่ เพราะว่า
บ่รอดบ่รอด
ใจใจมัก เมื่อยก็ต้องรอดใจมัก
แมน มื้อนี้เมื่อยกว่าแต่ละเถือรู้สึกว่าเมื่อย แต่
มันมีภูบนเดียวแล้ววิทย์นี่วิทย์เลย
วิดนี้วิดเลยกับบ่เมื่อยต่อไป นุ่งเสื้อนี่แน่ แบบมันฮ้อนแฮงเลยกะ
ปะปะหน้าเสือนี่ปะปะปะ
เรื่องนี่ผักหวานบ่นี่นะบ่แม่นบ่บ่แม่น เรื่องผักหวานแม่นแล้ว
เมื่อยนำขี้เหือก็ ก็ตั้งหาก
บ่แม่นบ่
เอาไป
มาบ่ทันยางตำหลังน้องดา <laughs> เอาดอกคอนแคน กินกับ แกงป่า ทาแน่ทาแน่บ่ไหวบ่ไหว <laughs> เก่งได้น้องสาวย่างไปก่อน โอ้เออเออเอออีอีอี ขอบใจอายุ ต่างประเทศเพิ่นเอาให้เงิน ซื้อข้าว นึงมาซื้อมองซื้อ เครื่องกินและ ซื้อเสาเฮือน ล้านหนึ่ง ขอบใจหลายๆ แต่ละคนมี <laughs> พากันย่างพากัน <laughs> โอ้เก่งเก่งเก่ง มื้อนี้ไปหาป้าแล้วก็ตอนแรกบางทีไปยิง คันทาได้ได้ยินไก่ป่าเลยมี สัตว์ลายก็เลย บางทีใส่มองแล้วไปยิงตอนแรง กับตอนเช้า เส้นทางเข้าไปนี่มันมีเส้นทางสมัยสงคราม <laughs> อยากนำบ่อยากนำบ่
แม่ อันนี้ไอ้คนนี้
โอ้ มื้อนี้กอากาศดีเลย
เอาไว้อยู่เฮือนนี่เด้
ต้นไม้แดงใหญ่หนา เกือบหนาเมตร
ไปทำไมเข้าไอ้นี่ อันนอนแล้วอะมันเขานั่งเจาะยอในห้อง
ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้ว มาใส่หม้องได้ปลาแล้วกินข้าวบางทีเราจะไปต่ออีก ไปยิง หากุกเมืองไห้ ยิงหอกยิงไก่ป่า ตาเขากลางไปเลย <laughs> มองปลาซิวมองเฮานะ ได้เลยเด้ปลาคอกังกับปลาซิว ตอนนี้มาแต่ใส่หม้อง ถึกแต่ปลาซิวกับปลาคอกังไหม ยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงบางคนก็กินแต่ข้าวเช้าแล้วข้าวเที่ยงมันยังบ่ทันกินสิต้มน้ำต้มน้ำกิน นายพรานสองสามคนยังไปใส่หมองเฮาใส่บนนี้ก็เลยล่ม มันพลาดเลยบนนี้นะเบิดเลยนี่เกือบสิหักขา <laughs> หักขาเนี่ยตายเลยจักมันเวนนี่สั่งสองเทื่อแล้วมาผีมาห่วยมาสุนันน่ะไปยิงตอนแรงมาบกาเฮาก็มาฮอดบ้านเป็นใครมาสุนีไปล้มมีกบ่นั้นใส่หมอง เกือบสิหักขาบ่แม่นบ่แม่นง่ายเพื่อสิได้คลิปอ้อลึกอีหลีพี่น้องเอ้ยเชียงอีหลีเพื่อสิได้อาหารให้ลูกให้เมียกินโอ้ตายตายตายเพื่อได้คลิปหนึ่งสองคลิปนายพรานก็เอาตลอดคลิปจนเบิดเอาคลิปนะเลือกเอาคลิปค่ากล้องค่าโทรศัพท์ค่าใช้จ่ายนั่นก็ยังติดหนี้เตือนแล้วหลายเทื่อบอกแล้วหลายบ่ฟังจักเทื่อเลยเว้าให้ เอฟ ซี ได้ฟัง เป็นครั้งสุดท้ายและยอมยอมยอมกับนายพรานจักเฮ็ดแนวใดคันพี่น้องเองคนใกล้ๆติดเฮือนสิจัดการ อันนี้ไปอยู่จักต่างแขวงต่างเมืองต่างประเทศเฮาจนจักให้ค่ากองโกโป้ก็ยังติดหนี้ค่าโทรศัพท์ มาปลาซื้อลูกปืนซื้อมองซื้อแป้งนัวแป้งนอก นายพรานจอมพรานก็เอาคลิป คลิปตัวเขาได้พรานนะ เกือบ สองล้านวิวเบิ่งล้านปลายเลยดิ ปลาเห็นได้ได้
สะเอานี่ได้ทั้ง
ปลาเอียน
เอียนปลาเอียน
กะได้
ปลาไหล
ปลาไหล
<laughs> ปลาไหลกระถึกปลาเอียนกระถึกพอได้หลายเลย
ปลาดุก
บอกอย่างนี้ทุกเอาเอางั้นมากะอันนี้เลย
ต่างหากเฮากิน
ต่างหากเลย
ต่างหากต้มต่างหาก
กินบ่ได้
เออเออ
ขลำ
เอียนบ่ได้กินเฮา
เออดอกดอกเกี้ย
ทีมงานสะปลาห้าคน
เอาดอก
เชื่อได้
เดินเดิน
ปีเงาปีเงาปลาเอียน จังหัวเกี้ยเลย
ผมก็ได้ไปเรียน
มาเชลาง ยอดคอนแคนนี่ เก่งใส่กับปลา โดนเลยบ่ได้กิน เมื่อมาโดนหน้าฮอดสองปีสามปี
nhiều nhiều sẽ đâu
นี่นะเพี่
มันก็เลย
เราเนี่ยเท้า
หลอกกันมาไง
อันดับหนึ่งแล้วยอดคอนแคน
หมอถัก
จักมันเวรมันกรรมมาหัวตัวนี้ซ่องเทื่อนี่
ดัง
เป็นปัญหาตลอด
ลม
มาชุดนั้นก็บ่ได้มาชุดนี้เป็นเป็นพลาด ในก้อนหินอีก ใครในบ่หักขาคันท่าหักนี่เมื่อบ่รอดแล้ว
เฮียน เอาตัวนี้
ตัวนี้ นั่นแหละนัมเบอร์เราไปเออเราไปจวด
วัดหรือตัวไม้เราคืออะไร
มัน
ไอเฮียงกัน
ตัวอะไร
มันคิดอีกโอเค
อืม น่าไว้นะ
คิดจบไปยะ
นั่นละ
เบรีย ต้องสัก
ล้างเรียบเนาะล้างเชื่อบ่ บัตร
ล้างแล้ว
ตามมัน เพื่อนเพื่อนทำไม
จะไอเฮียง
บัตรอันนี้มันต้องเจาะมาพิมพ์
หืม
รักได้บัตร
ไม่เจนไหม
ใช่ ใช่เลยดิ
บัตรตะกี้นะ
จิงจอกเอา
อืมใช่แล้วใช่แล้ว
อ้าวไหน จุดเลยไหม Đóคือผู้ชนะจะเดาเมื่อไงเรื่องโกมันเนียน
เออละเอียดเลยฮะ
ลูกเนียน
ใช่ธรรมดาว่าอนาพิษนี่มันพิษ
บ่ใช่บ่เผ็ดปานใด
เออระกองมัน
เนี่ยไอ้กี่แก มันเรียง
มันก็จะระกอง
นี่ดิ
กระระกอง
เตะเลยระกองเออเฮตลอดจ้ะ
มาเหยียบเจาะ ทางนี่สิจ้ะเออ
ฉันก็จะมอยดิ
ใช้อีกหมดเพชร
ว้าวอันตรายใช่ไร
ไปเลย
โอ้
มันไม่เกลือ
ปลาลายลีเกลือน
จะละเป็ดกินอะไรละ เป็นตัวแม่เจน
วันอ้ออ้อไว้เลยเจนอยหยวด
เอออ๋อกระกรอ
ค่อยอ่าคือปันจะไม่เวท
เอา
อยู่ลูก
ปปันเนี่ย
ใช้อีกนะ
ให้
ดาว
ให้กีจาเนี่ยตอม่วงเยระดอย
เป็นนัวเป็นนัว
เยระดอยบ้านนั่นนี่
เอ๊ะเน่เน่บังคับ
นี่ดิ
มันโจกโจมเลย
โจะเนี่ยนี่จักละค่ะ บ่ใส่เป็นนัวต้องชิมก่อน อืมตอนนี้ใช้
โอ้ใส่บ่แซ่บแล้ว เอ้ย
อ่า
ห้องได้ในเลย โว้
นั่นเลย
เต็มหม้อเลย คนงานทีมงานเขา
ให้รังไปยังเจาะบัตรกี่จุงเจาะไป
อันเด้อ
บัตรหยอกไป
เหมือน
เบิร์น
เจอไอเดือนเจาะอันว่าไง
อืมใช่แล้ว
ที่เขาเราอยากให้มุนเถอะ ตรงเสาที่เราอยู่ตรงนี้ ไปซาด
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน
แล้วแล้วคือจะเดาหน่อย
กินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยง
อย่างเราจะให้เจ้าที่กันกินน้ำกันกัน
เออแปะ
เอาทางลืม
ลืมให้เลย
อาหารเที่ยง แกงปลาอะไรก็ นั่นนะลืมแล้ว
หินหิน
ใส่หีน
ยอดคอนแคน
เป็นยอดคอนแคนแต่แกงน้ำกันกับปลา
ดอกมัน
ดอกบ่แม่นยอดแม่นเว้าผิดตลอด ลืมแล้ว
เป็นไม่ยากเลย
ให้เจ้ากินก่อน
อู้
ให้กินกินก่อนจะทานกินน้ำลัง
ยังอยู่ตกเลยเออการ
เยอะเลย เยอะ
อืม
เยอะแล้วไปยันที
นั่น
บ้านยังไง
แบะ
เนี่ยยังกับยาวแต่เรา
แล้วกันยาต่อเลย
ยาว
พอลมอีกแล้วลมอีกแล้ว คันทาฝนตกเฮาสิไปการอีกตอนกลางคืนสัตว์ออก
คือจะบตกดอกลมแหง
ชม ตอนนี้กินข้าวแล้วกินข้าวแซ่บพากินข้าวอิ่มเฮาสิไปลัดยิงตอนแลง ข้อยสิไปหา มักไห้มักไห้ที่ สุก บางน้อย บางลัวตอนกลางคืนก็ฮอกหม้อ กับฮอกน้อยตอนแลงบางทีไก่ป่าบางทีสัตว์ใหญ่ก็เข้าได้เลย เวลามักไห้สุกตัวพานหมูก็กินได้ <laughs> ไปลัดยิงตอนแรงหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้ว ถ้าได้หรือมานประมาณไปติดตามนำกันคลิปต่อไปวิดีโอต่อไป ขอบใจละลายทุกคน สู้ๆขอเป็นกำลังใจให้เบาเดือนขอบใจเบิดทุกคน <laughs>